สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ปืนเบื้องต้นนะครับของเกม Onward นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาทีมไหนก่อนดีครับ เอาเป็นทีม Volk ก่อนนะครับผม ผมจะเลือกปืน Rifleman นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้นะครับ ปืนต่างๆนะครับ จะไม่ได้จะมาบอก อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ โอเคครับ ส่วนใน ทีม Volk อ่านถูกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม ในการที่จะใช้ปืนของทีมนี้นะครับ ส่วนใหญ่ปืนของทีมนี้นะครับ จะแม็กมันจะไม่ drop ลงมาเองนะครับ เวลาเรากดปุ่มขวาล่างนะครับ ด้านขวาของเราเนี่ย เวลาเรากดเนี่ยมันจะไม่ลงมานะครับ เราต้องใช้มือดึงนะครับ กดค้างปุ่มด้านล่างขวานะครับ กดค้างไว้แล้วก็ดึงออกมาครับ นะครับ ใช้ grip มือตัวนี้ดึงออกมาเลยครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งเลย คือทำนี้ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ ซึ่งปืนส่วนใหญ่ของทีม Volk เนี่ยมันจะ ประมาณนี้หมดเลยครับ คือปืนทุกปืนเนี่ยจะไม่สามารถ Mag Release ได้ครับ แบบว่า drop Mag เองนะครับ เราต้องกดค้างแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ ในการที่จะ ดึงคันลังนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค พอกระสุนหมดนะครับผม ยิงไม่ได้แล้วนะฮะ กดดึงอีกทีนึงนะครับ โยนแม็กทิ้งใส่ใหม่นะครับ จะเห็นคันลังอยู่ด้านขวานะครับ ซึ่งแต่ละปืนคันลังมันจะอยู่ที่ไม่เหมือนกันนะบางอันก็อยู่ตรงกลางบางอันก็อยู่ซ้ายขวาบ้างนะครับ แล้วแต่ที่นะครับ ซึ่งทีมเนี้ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านขวานะครับ กับด้านซ้ายส่วนใหญ่นะ พูดถึงนะครับ ก็เราดึงมานะครับ ดึงมาปุ๊บ โอเค ทีนี้ก็ยิงได้แล้วครับ เฮ้ย เมื่อกี้บักเล็กน้อย โอเค แล้วต่อมานะครับผม วิธีการปรับโหมดปืนนะครับ ระหว่าง semi กับ auto นะครับ เราก็ต้องกดไปที่ thumbstick นะครับ thumbstick ก็คือไอตัวที่เราไว้หันนะครับ กดลงไปนะครับหนึ่งทีนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนหมวดปืนนะครับ เปลี่ยนโหมดปืนนี่ นะครับ อันนี้เสียงมันจะมีเสียงให้เราได้ยินนะครับ ว่าเราเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ semi แล้วนะครับ auto นะครับ กระสุนหมดเนี่ย reload โอเค โหมดปืนนะครับเราสามารถดูได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าปืนบางรุ่นเนี่ยมันจะดูได้ด้านขวานะครับ ซึ่งปืน AK นี่อาจจะดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็เป็นว่า ด้านบนนะครับ ถ้ามันขึ้นไปด้านบนก็คือ full auto นะลงไปด้านล่างก็คือ semi ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบสไตล์การยิงแบบไหนนะครับ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับทีม Volk ผมก็ประมาณเท่านี้นะครับ การยิงปืนเบื้องต้น การใช้ปืนเบื้องต้นนะฮะ โอเค เจอกันต่อทีมของมาซ็อกนะครับผม